สวัสดีค่ะ ว้าวทุกคนวันนี้ชิคกี้พายมีอะไรจะบอกชิคกี้พายอ่ะอยากจะเล่นเกมก็เลยชวนตัวนี้ตัวนี้มาเล่นเกมกับชิคกี้พายด้วยแล้วทุกคนล่ะอยากเล่นเกมกับชิคกี้พายไหมกดติดตามตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะแล้วเราอ่ะจะได้มาเล่นด้วยกัน
เฮ้ยเล่นเกมอะไรเนี่ย มีแต่ป่า
ใช่คุณนายเนี่ยผมสวยอะก็ไม่ได้อยากจะมาเหมือนกันชิคกี้พายอะชอบเล่นอะไรแปลกๆนะเนี่ย
โอ๊ยไม่รู้อ่ะเดี๋ยวฉันอ่ะขับต่อไปอีกนิดนึงมันก็จะถึงที่หมายแต่ว่าถ้าเธอสองคนอ่ะไม่ลงอ่ะฉันก็ไม่รู้หรอกนะฉันไม่ไปส่งแล้วแถวเนี้ยจะบอกให้ไม่มีกรบไม่มีแกร็บหรอกแล้วแต่นะจ๊ะนี่เธอมันเข้าไปในซอยแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานอ่ะก็น่าจะถึงแล้วแหละกดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะโอเคทุกคนตอนนี้ชิคกี้พายแล้วก็ผมสวยแล้วก็คุณนายอ่ะเข้ามาอยู่ในบ้านที่ชิคกี้พายอ่ะได้บอกกับทุกคนในช่วงต้นแล้วจะบอกให้เลยนะผมสวยว่าบ้านหลังนี้อ่ะมันไม่ใช่บ้านธรรมดา
ไม่ใช่บ้านธรรมดาแล้วเป็นบ้านอะไรอะ
แบบไหนอะ
เอาจริงๆนะคือมันไม่ใช่บ้านที่แบบร้างหรือว่ามีอะไรแต่จะบอกให้ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาอ่ะไม่ได้อยู่มาสิบกว่าปี
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะไฟดับ
ไฟดับ
ฉันยังไม่ได้บอกเลยอะว่าเกมอะไรอะเกมที่ฉันจะบอกกับพวกเธอในวันนี้ก็คือเอาตัวรอดในบ้านหลังนี้
เออชิพายทำไมต้องเล่นมืดๆด้วยล่ะ เราลองเปิดไฟไม่ได้เหรอ
นั่นน่ะสิมันแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะตอนเนี้ยแล้วทำไมจู่ๆเธอถึงมาเล่นเกมนี้ล่ะ
โอ๊ยก็ฉันไม่รู้อะเวลาเล่นเกมอะเล่นปกติอะมันไม่เห็นสนุกเลยเนี่ยยิ่งบรรยากาศแบบเนี้ยฉันน่ะชอบมันเหมาะกับเกมนี้เลยแหละ
เออชิคกี้พายแต่เราเล่นเกมแต่ว่าเปิดไฟไปด้วยไม่ได้เหรอ
ใช่มัน
มันน่ากลัว
มันมืดมากอะใช่แล้วบรรยากาศก็แบบบ้านร้างอะแล้วมาเล่นมืดๆอีกอะใครเขาทำกัน
ใช่
นะฉันจะบอกให้เธอว่ามันไม่ใช่บ้านร้างเพียงแต่ว่าก็ฉันบอก
เนี่ย
เธอเสียงใครอะ
นี่พวกเธอทั้งสามคนน่ะไม่ต้องเถียงกันหรอก
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมสอนหรือเปล่า
ไม่ใช่เสียงฉันไม่ได้เป็นเสียงแบบผู้ชายซะหน่อย
ไม่ใช่ฉันนะ
ใช่
เสียงใครอะ
ให้พวกเธอสามคนมานั่งที่โซฟา
เฮ้ย
แล้วฉันน่ะจะอธิบายกติกาของเกมนี้
โซฟาอันนี้เหรอ
คงมีอันนี้มั้ง
เธอรีบนั่งไปเถอะลูก
โอเคโอเคนั่ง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 โอเคฉันก็จะโอเค
และในเกมนี้เรามีกติกาอยู่สามข้อ
ฮะสามข้อ
กติกาข้อแรกก็คือ ไม่ว่าจะเจออะไร ห้ามกระโดดห้ามวิ่งหนี
ห้ามห้ามกระโดด
สิ่งที่จะทำได้ก็คือเดินกับคลานอย่างเดียว
คลานเหรอ
เดินคลานฝุ่นเยอะขนาดนี้
ใช่แล้วเหม็นด้วยนะตอนนี้คือเหม็นอัดแล้วแบบฉันรู้สึกว่าเหมือนพวกมีแมลงสาบอะมาไต่เท้าฉันด้วยอะผมสวยนี่เดี๋ยวฉันดูก่อน
และภารกิจที่สองก็คือในการเล่นเกมของวันนี้ พวกเธอทั้งสามคนจะต้องตามหาเหรียญ
เหรียญ
เหรียญเหรียญอะไรอะ
สร้อยคอบางอย่าง
สร้อยคอเหรอ
และที่สำคัญ ห้ามใครออกจากบ้านนี้จนกว่าภารกิจจะสำเร็จ
เฮ้ย ผมสวยว่ามันไม่ใช่เล่นๆแล้วนะเกมเนี้ย
ใช่ เรารีบออกจากที่นี่ดีไหมอะ
ใช่ โอ้ชิคกี้พาย
และหลังจากนี้ไป ภายในอีกห้าวินาที ประตูทุกบานก็จะถูกปิดตาย
เฮ้ยห้าปี
ห้า สี่
ฉันไป
สาม สอง หนึ่ง
ไม่ได้อะเธอ แต่เดี๋ยวก่อนผมสวยเมื่อกี้อะฉันจำกติกงกติกาอะไรไม่ได้เลยอะ
เขาบอกว่าให้เราหาเหรียญ
หาเหรียญแล้วก็สร้อยคอ
ใช่
ห้ามกระโดดห้ามกระดูกห้ามกระดิก
เดินได้แล้วก็คลานได้
คลาน เดี๋ยวห้ามหนีออกจากบ้านหลังนี้แต่ประตูอะมันเปิดไม่ได้อยู่แล้วว่ะ
ใช่ เราจะทำยังไงอะ เราเริ่มภารกิจเลยไหมล่ะ
ใช่ยิ่งทำได้สำเร็จเร็วเราก็จะได้ออกไปเร็วนะ
ใช่ ก็นั่นน่ะสิถ้ามันยิ่งเร็วอ่ะมันก็ยิ่งดีอ่ะทำไงดีวะ
เราไปเลย
ไปหาเหรียญเหรียญงั้นอ่ะเอาอย่างนี้ละกันแบ่งกัน เราอ่ะจะต้องแบ่งกันงั้นอ่ะฉันหาส่วนฝั่งนี้อ้าวเฮ้ย เฮ้ยผมสวยตกใจหมดเลย
เนี่ยมีไฟฉายก็ดีแล้วไงก็มันมืดขนาดเนี้ยดูสิ
โอ้มาผมสวยเธอหาแถวนั้นสิ
เต่า นี่ ไม่มี เฮ้ยแต่มันเหมือนมีคนเคยอยู่จริงๆนะดูสิ
มีอะไรอีกอะผมสวย
ไม่เห็นมีอะไรเลยอะชิคกี้พาย
โอ้ยอะไรเนี่ย
เจออะไรบ้างไหมคุณนาย
ยังไม่เจอเลยอะเธอ แถวโซฟาไม่เห็นมีอะไรเลยอะมีแต่ผ้าเนี้ยแต่
หรอแต่
ผมสวยเอาจริงนะผ้าเนี้ยฉันได้กลิ่นอะไรก็ไม่รู้อะ
อีอย่าไปดมสิผ้าขาวด้วยนะ
เฮ้ยกระดาษอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย เฮ้ยเธอ มีข้อความ
ชิคกี้พายฉันเห็นนี่นี่นี่
อะไรอะคุณนาย
เธอเธอลองดูสิเดี๋ยวก่อนนะเธอไม่เห็นหรือว่าเธออ่านหนังสือไม่ออก
ก็ตาลายอ่ะฉันมองไม่ค่อยชัดอ่ะ
เดี๋ยวก่อนงั้นอ่ะผมสวยเราอ่ะมาอ่านด้วยกันเลยทุกคนฟังนะ มีเหตุการณ์เดิมๆเกิดขึ้นซ้ำๆกันทุกวันมีบางอย่างที่เราไม่สามารถรู้ได้ว่า คืออะไรเกิดขึ้นทุกวัน เธอแต่เมื่อวานเมื่องานเมื่อวานเพื่อนฉันได้ทำอะไรบางอย่างลงไป ทำให้เรารู้ว่าที่นี่มีที่นี่มี
มีอะไร
ฮะเฮ้ย
ปีศาจ
ใช่
ก็แสดงว่ามีสิ่งที่ไม่มีชีวิตอยู่ที่นี่ไงก็บอกแล้วว่ามันคือบ้านร้างอะมันจะให้มีคนไปอยู่มันก็คงไม่ใช่มั้ง
แต่ว่าเอาจริงๆนะ คือตอนแรกอะที่ฉันพาพวกเธอมาที่นี่อะฉันไม่ใช่รู้ว่ามันจะ ต้องมาเล่นอะไรแบบนี้อะโอเคถ้าเราได้จดหมายแล้วว่า แต่อย่างที่จดหมายเขาบอกอะมันมีอะไรเกิดขึ้นซ้ำๆซึ่งมองไม่เห็นและไม่รับรู้ด้วยว่ามันคืออะไร
ใช่แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าคนที่เขียนจดหมายเนี่ยเขายังอยู่ไหมหรือเขาหนีรอดออกไปได้หรือเปล่าอะ แต่ว่า
แล้วเดี๋ยวนะพวกเธออย่าบอก
ทาง ทางเดียวก็คือเราอะ ต้องทำภารกิจให้สำเร็จไงใช่ไหม
ใช่ช้าทำไมล่ะงั้นอะ
งั้น ไปเร็ว
ผมสวยฉันอาจจะลองหาที่ใต้โซฟาอีกทีหนึ่ง
โอเค
เฮ้ยคุณนายผมสวย
ฮะ อะไรชี้พายเจออะไรหยิบมาดูสิ
คุณนายผมสวยอะไรอะชิคกี้พายฉันเจอกระดาษอีกแล้วว่า เธอลองเปิดดูสิเขาเขียนว่าอะไรอะ เปิดเลยนะผมสวย
โอเค
เราอยู่ในบ้านหลังนี้มาแล้วสี่สิบแปดวันเฮ้ย
แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วเหรอ นี่สี่สิบแปดวันก็
แต่ ผมสวย
เดือนครึ่งเหรอ ดูสิ
ในเนี้ยเขาบอกว่าสี่สิบแปดวันอย่าบอกนะว่าเขาอะเขาติดอยู่ในนี้สี่สิบแปด
ใช่ โดนขังแล้วไม่มีอาหารไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ทางออก แย่แล้วสิงั้นน่ะเธอ ภารกิจเร็ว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 เราต้องรีบแล้ว
บรรยากาศมันเริ่มมองไปแล้วนะดูสิ
ใช่เออฉันขนลุกแล้วอ่ะ
เฮ้ยใช่ไหม
เป็นไรเปล่ามาลุกผมสวยผมสวยเดี๋ยวก่อนอะไรอ่ะเห็นอะไรไหมอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ระวังนะ
เธอ
เฮ้ยใช่ไหม
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฉันเหมือนเห็นอะไรบางอย่างเห็นไหม
ใช่ ฉันก็เห็นเมื่อกี้ฉันเห็นทางนู้นเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วนี่อะไรเนี่ยเราเราควรเอามันไปด้วยดีไหมอ่ะ
สร้อย เอาไปเลยเอาไปเลยก็ภารกิจอ่ะเขาบอกว่าให้ตามหาสร้อยแล้วเนี่ยแสดงว่าต้องเป็นสร้อยอันนี้แน่ๆเลยใช่ไหม
งั้นเราเอาไปก่อนแต่ว่าเราได้ของอย่างเงี้ยเรายังเหลือเหรียญ
ทำไมต่อ
เรารีบไปดีกว่า
โอเค
มันเหมือนว่ามันยังมีทางเข้าไปข้างในอีกนะ
ใช่ไปเธอ ผมสวยนำไปเลยนะ
โอเค
โอเคผมสวยเธอเดินไปก่อนเลย
ใช่ไหม
ฮะ อะไรอะอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ย ขนลุกหมดแล้ว เฮ้ย
อะไรอะผมสวย
เหมือนรูปสร้อยไหม
เฮ้ย
โอ้ยมืดไปหมดเลยอะ
เฮ้ยทางไหนอะ เธอมันมืดมากเลยอะผมสวย
นี่
ไป เดินต่อไป แต่เดี๋ยวนะ
แต่มันไม่ใช่อันเดียวกับอันนี้นี่
เดี๋ยวนะทำไมไม่ใช่อันเดียวกันอะ
แสดงว่า
นั่นน่ะสิ แสดงว่าสร้อยที่เราได้มา
ไม่ถูกต้อง
คือไม่ใช่
ใช่
เราจะต้องหาสร้อยใหม่เหรอเนี่ย
งั้นเรา
เธอไปไปพร้อมกันเออ
เราไป แล้วทำไมให้ฉันนำล่ะ
ฉัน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 อยู่กลางฉันขออยู่กลางนะ
ฮะ
ไปค่อยๆไป
มันมีเทียนด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ มันมีเทียนด้วย
มันเหมือนว่าไม่เคยมีคนอยู่จริงๆมีพวกของเล่นด้วยอ่ะ
เฮ้ยของนางฟ้า
ใช่ดูดิมันเหมือนมันมีคนเคยอยู่จริงๆนะ
อย่าบอกนะว่า ในเนี้ย สี่สิบแปดวัน อย่าบอกนะว่ามีเด็กด้วย
ตอนนี้พวกของใช้เด็กมันมี ทุกอย่างหมดเลยอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
เธอลองหาแถวชั้นวางนั้นดิอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้ก็จี้
ใช่
เดี๋ยวนะ รูปเมื่อกี้ไปไหนอ่ะเธอทิ้งไว้ไหนอ่ะ
ไม่รู้ฉันเปิดทำตกตรงไหนไม่รู้อ่ะ
แต่มันก็ไม่ใช่อยู่ดีป่ะ
มันก็ไม่ใช่
เฮ้ย เราเอาติดไปก่อนแล้วกัน
โอเค เหรียญอะแล้วเหรียญอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวนะผมสวยเอาจริงๆคือถ้าไม่มีคนอยู่ที่นี่อะทุกคนดูดิมันจะมีพวกเทียนอะไรอย่างเงี้ยมาจุดได้ยังไงล่ะผมสวย
นี่เดี๋ยวนะชิบหายเธอเป็นคนคิดค้นเกมพวกนี้ขึ้นมาทั้งหมดแล้วทำให้พวกเรากลัวขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะเธอเป็นคนชวนพวกฉัน
ใช่เธอเป็นคนเนี่ยเซตสถานที่เซตสถานการณ์ทุกอย่างขึ้นมาแล้วก็แกล้งทำไปพวกจดหมายเนี่ยแล้วก็ทำไปไม่รู้เรื่องใช่ไหม
เฮ้ย ใครโยนอะ ใครโยนอะ
ฝีมือเราใช่ไหมชิบหาย
โอเคโอเคนะตอนนี้ฉันจะบอกอะไรบางอย่างกับเธอนะ เมื่อเช้าอะ ฉันอะเล่นโทรศัพท์แล้วข้อความอะมันออกมาจากในไอจีฉันแล้วมีคนส่งมาบอกว่าให้เล่นเกมนี้ ถ้าไม่เล่นชีวิตจะหาไม่ฉันก็เลยต้องมาที่นี่อะแต่จริงๆอะเขาให้ฉันอะแค่คนเดียวฉันก็แต่ฉันไม่กล้ามาคนเดียวอะ
จริงเหรอ Chickypie นะ Chickypie ทำไมต้องพาเราสองคนมาด้วยเนี่ย
ฉันว่านะ เราไปดูแถวนั้นดีกว่าว่ามีอะไรหรือเปล่าผมสวยเร็วๆไป
นำทางฉันอยู่ตรงกลาง
ผมสวย
อะ
ฉันเห็นเป็นรูปสร้อยหรือว่าจี้ตรงนั้นคุณนายเธอมาดูนี่ดิสิ
ไหน
ไหนอะ
ทุกคน ถ้าเราไม่ดูผ่านอันเนี้ยเราอะจะไม่เห็นผมสวย
จริงผมสวยมาดูดิเห็นไหม
เฮ้ยจริงด้วย
เธอลองไปสัมผัสสิ
โอ๊ยมันร้อน
อะไร จริงเหรอ
ใช่ เธอลงไปสิ
จริงเหรอ
มันห้ามจับหรือเปล่า
ร้อนจริงๆด้วยอ่ะ
มันมีแต่สถานการณ์ไม่ชอบมาพากลทั้งนั้นเลยอะ
ใช่มันเป็นไปได้ไงอะผมสวย ดูดิเทียนเยอะแยะไปหมดเลยอะ กลิ่นเลือด
ฮะ
เทียนเนี้ยเธอสังเกตดูนะทุกๆเทียนมันจะเป็นสีเหลืองแต่เนี่ยคือสีเลือด
มันเป็นหม้อเก็บวิญญาณหรือเปล่า
เราอะเปิดดีกว่าเพราะว่าบางทีอะอะไรที่มันทำให้น่ากลัวมันอาจจะมีจี้อยู่ในนี้ก็ได้
อุ้ยจริงเหรอ
โอเค
อืม
เปิดเปิด
มานะหนึ่งสอง
เสียงหัวเราะ
แต่มันออกมาหลังจากที่เราเปิด
เดี๋ยวก่อน เธอลองเปิดอีกทีหนึ่งสิ
เปิดก็ดีนะ
หนึ่งสองสามบอกแล้วว่าอย่าเปิด
ฉันบอกแล้วไปเก็บเร็วๆเก็บเก็บเก็บมันไม่มีสร้อยหมายความว่าไงอะนั่นน่ะเราอะเดินฉันเหมือนแบบได้ยินเสียงโน้นนะไปเลยข้างหน้า
เธอมันมีห้องด้วยนะมันมีประตูอ่ะ
ใช่
ไหนดูดิเธอ
แต่
ทุกห้องมันปิด
ห้องนี้ล็อก
ห้องแต่เธอดูสิห้องเนี้ยเหมือนเปิดไว้อะ
ห้องนี้ มีอะไรไหมอะไรอะ
อะไรอะแต่เธอโอ๊ยมันไม่ดิ้นเหรอ
ใช่
มันเป็นมันไม่มีชีวิตเหรอ
เธอ
เฮ้ยมันตัวมันแข็งมากเลยนะ
เฮ้ยเธอ
แต่มันเหมือนเป็นคนนะเฮ้ยมันโดนแช่แข็งเหรอ
แต่ห้องนี้ไม่ได้ยินนะฉันว่าปิดคืนเถอะ
งั้นเรารีบหาเหรียญเถอะ
ใช่แต่เดี๋ยวนะคนนี้คือคนที่สี่สิบแปดวันนั้นหรือเปล่าอะ
โอ้ใช่
ฉันว่านะมันจะต้องมีอะไรบางอย่างอะอยู่ในนี้แน่ๆเราอะรีบหากันดีกว่าคุณนายเธอไปหาบนตู้นั้นอะฉันเห็นมีอะไรบางอย่างอะฉันหาแถวนี้ก็ได้
โอเคงั้นฉันหาตรงนี้ แล้วเหรียญที่ว่านี่มันเหรียญอุ้ยผมสวยเจอเหรียญแล้ว
อะไรอ่ะ
ห้าบาท
ไหนอ่ะ เอ้า
มันไม่น่าจะ
เหรียญห้า
ไม่ใช่เหรียญแบบนี้หรอกมั้ง
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกเธอลองหาแถวนี้งั้นอ่ะเดี๋ยวฉันไปคนแถวนี้
โอเค
ผมสวย
ฮะ
ด้านนี้มีแต่เสื้อผ้าอะ
นี่ก็มีแต่เสื้อผ้าแล้วก็ถุงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เจอไหมอะผมสวย
ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ เอาคุณนายจะเหยียบเหรียญผมตัวเหยียบฉันทำไม
เฮ้ย ชิคกี้พายผมสวย
เหมือนเหมือนที่เราเห็นในกระดาษใช่ไหม
ใช่ดูดิ
เอาเอาออกมาสิ
จริงด้วย
ใช่
คล้ายๆกับรูปที่เธอเจอตรงฮอลเวย์อะ
มันแกะไม่ออก
แกะได้ไหมอะ
แกะไม่ออก
เดี๋ยวนะ
แล้วหุ่นตัวนี้มันหนักมากเลยนะ
เธออี ได้ไหมอะ เดี๋ยวฉันก็แกะสิ
โอเค เธอสองคนนี้ไม่ได้เรื่องเลย
ฉันแกะได้แล้วนี่ไงชิคกี้พาย เธอถือไว้เลย เธองั้นสร้อยนี้มันเย็นมากเลยอะงั้นน่ะเราอะไปกันเลยดีกว่าผมสวยไปผมสวยไป อะไรอะ
แกะออกสิแกะแกะออกสิแกะออกสิ
ฉันแกะไม่ออกแน่นมากเลย ผมสวยมันไม่ออกเลยอะ
ถีบสิถีบถีบเลยถีบใช่ ชิบหายจะยืนทำไมล่ะรีบๆมาสิชิบหายคุณนายไปสิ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  เอา เฮ้ยคุณนายเลือดหรือเปล่า
ไม่มีอะไรเลย เหมือนน้ำยาใช่ไหม
เหมือนน้ำยา
แต่มันน้ำยาอะไรอะฉันไม่มีกลิ่นแบบแบบพวกคลอรีนอะ นายไม่ต้องห่วงหรอกตอนนี้เราอะได้สร้อยได้อะไรหมดแล้วอะฉันว่านะเหลือแต่เหรียญ ห้องเนี้ยเป็นไงล่ะผมสวย
ลองดูห้องนี้ก่อนก็ได้
โอเค เฮ้ย
ยินดีด้วยนะ ที่หาของชิ้นแรกเจอ เกมได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ
ฉันว่านะ เสียงหายไปแล้วว่ะ
ไปเถอะ
สงสัยว่าเรารีบหาของให้เจอ แค่ไปเอาของชิ้นแรกก็แทบจะแย่แล้วเนี่ยงั้นเดี๋ยวฉันไปหาตรงนู้นนะ
โอเค
แต่มันเหมือนเป็น ห้องของเล่นเด็กเลยอะชิพาย
ของเล่นเยอะแยะเลยอะ แต่ผมสวย ตุ๊กตาเนี้ยโคตรน่าเกลียดอะ
มันดูเก่ามากเลยดูสิมีมีคราบมีอะไรก็ไม่รู้ด้วยอะอี
ใช่
อะไรนะชิพาย
ตุ๊กตาตัวเนี้ย ฉันว่ามันมีชีวิต ฉันว่านะเราอะรีบหาเหรียญดีกว่า เสียงเตือนไหมอะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเธอเสียงใครอะ เสียงเหมือนผู้หญิงอะฉันได้ยินเสียงเหมือนข้างนอกอะคุณนาย ฉันอะจะหาเหรียญกับผมสวย เธออะออกไปช่วยเขาหน่อย
ฉันเหรอ
ไปสิคุณนาย
โอเค ชิคกี้พายผมสวย
ไม่เห็นมีใครเลยเฮ้ย
เฮ้ย ชิพาย
อะไรอ่ะ
คุณนาย
ใช่ผมสวย
คุณนาย แต่ประตูปิดเองอะ
ลมแรงเหรอ
ไม่น่าจะใช่นะ นาย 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 ชิพายยังยังเหลืออีกห้องนึงอ่ะงั้นเราไปห้องสุดท้ายดีไหม
เฮ้ย
เมื่อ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 กี้มันล็อก
ใช่
แต่ตอนนี้มันเปิดได้แล้ว
ผมสวย แถวนี้อ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ เธอลองไปห้องโน้นสิ ไป
ก็ ปกตินะชิพาย
ใช่ มันก็แค่ห้องน้ำอ่ะ แต่ ตอนนี้ คือเราอะ ยังไม่ได้เจอเหรียญเลยอะผมสวย
ใช่แล้วคุณนายก็หายไปด้วยอ่ะคุณนายอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า
คุณนายอะ คุณนาย คุณนาย ผมสวย ผมสวย
ฮะ
เสียงร้องไห้ใครอะ
ไม่รู้สิ